สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับการนำเสนอเหรียญพระเกจิคณาจารย์แห่งยุคนะครับ วันนี้ก็จะเสนอหลวงปู่ทวดย่ามใหญ่ ปลุกเสกโดยหลวงปู่แก้ววัดสะพานไม้แก่นนะครับ สุดยอดประสบการณ์ชายแดนใต้นะครับ ลงยาที่ย่ามนะครับ พระเถราจารย์ที่มีอายุถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ111 ปีนะครับ ก่อนที่ท่านจะละสังขาร ด้านหลังก็เป็นหลวงปู่แก้วนะครับ หรือพ่อท่านแก้วนะครับวัดสะพานไม้แก่น ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดถือย่ามใหญ่ ซึ่งจะเป็นชื่อรุ่นนะครับ นะครับ กล่องเดิม ถุงซีลเดิมนะครับ สวยงามครับ ขอบคุณครับ